เรื่องของการก่อไฟนรกในบ้านเนี่ย เริ่มต้นขึ้นจากที่นางนกเนี่ยหนีตามเจ้าเต้ยไป ก็ทำให้นางน้อยผู้เป็นแม่ของนางนกนี่แสนที่จะอับอายนอนไม่หลับไปหลายคืน นางน้อยนี่เป็นม่ายมีลูกสองคนคนโตเป็นผู้ชายมีครอบครัวแล้ว ทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็ไปอยู่บ้านเมีย นานๆก็จะมาเยี่ยมแม่สักครั้งหนึ่ง ส่วนแม่นกนี่ก็ทำงานโรงงาน ก็ไปรู้จักกันนายเต้ย แต่ว่าพอนางน้อยผู้เป็นแม่รู้ก็ดุด่าว่าเต้ยเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดไม่มีหัวนอนปลายเท้า ก็บอกให้นกลูกสาวนี่ออกจากงานมาช่วยขายของที่บ้าน นกก็เลยหนีตามเต้ยไปซะเลย ไปอาศัยอยู่ในหอของโรงงาน แม่เข้าไปตามไม่ได้นางน้อยก็ไปตะโกนด่าที่หน้าโรงงาน จนรอปอภออกมาไล่แต่นางน้อยก็ไม่ลดละไปด่าตอนคนงานเลิกให้นกอับอาย แต่นกก็เดินไปทางหลังโรงงานไม่เคยได้ยินแม่ด่ามีแต่เพื่อนเล่าให้ฟัง นางน้อยก็ด่าว่าอีสำเพ็งในอีแรดให้มาทำงานไม่ได้ให้มาหาผัวอีลูกเลวกูจะตัดขาดกับมึงนะอีชั่วไม่รักดี เพื่อนของนกคนหนึ่งก็บอกว่านะ ตัดมันได้ก็เลิกมาด่ามันสิด่าไปก็เหนื่อยเปล่าๆมันไม่ได้ยินหรอก นางน้อยก็บอกว่าใครได้ยินกูก็ฝากบอกมันด้วยนะอีลูกนอกคอกไม่รักดี จะมีผัวทั้งทีก็เอาคนยากคนจนไม่มีปัญญามาตกมาแต่ง เพื่อนนกก็บอกว่าไม่มีใครเขารับฝากหรอกป้าป้ากลับไปเถอะเสียเวลามายืนด่าให้เหนื่อยเปล่าๆแทนที่จะเปิดร้านขายของคนงานเลิกไปจะได้มีคนไปซื้อหลายๆคนกลับมายืนด่าประจานลูกตัวเอง นางน้อยได้ยินแบบนั้นก็เลยเลิก อ่าเลิกไปด่าเพราะไม่เคยเจอลูกสาวเลย อยู่ต่อมาก็มีคนมาบอกว่านกท้องจวนจะคลอดแล้ว นางน้อยก็ตื่นเต้นดีใจลืมความโกรธเพราะว่าหลานที่เกิดกับลูกชายเนี่ยปู่ย่าเขาก็เลี้ยงเองปีหนึ่งจะเจอครั้งสองครั้งก็ไม่สนิทกับนางน้อย ไม่ยอมให้นางน้อยอุ้มซะด้วยซ้ำเช้ามืดนางน้อยก็เคี่ยวกะปิหวานใส่กุ้งแห้งป่นเก็บมะม่วงกับตะลิงปิงหลังบ้าน ฝากคนที่มาบอกให้เอาไปให้นางนกด้วย เพราะว่าอยู่แผนกเดียวกัน นางน้อยก็ทำเผื่อคนที่ฝากชุดหนึ่งด้วย นกก็ดีใจที่แม่ทำของโปรดฝากมาให้ เลิกงานนกก็กินอย่างอร็ดอร่อย นางน้อยนี่นอนก่ายหน้าผากอยากจะให้นกลูกสาวกลับบ้านก็เลยตัดสินใจขายที่ที่มีอยู่สิบไร่ ไม่รวมที่ปลูกบ้านอีกสองไร่ ก็ขายได้เพราะว่าที่มันสวยคนมีเงินเขาซื้อไปปลูกตึกแถว นางน้อยได้เงินก้อนโตก็จัดการถมที่ที่เหลืออยู่จัดการปลูกห้องแถวแล้วก็ปลูกบ้านให้นกแล้วก็แบ่งเงินให้ลูกชายไปสามล้าน นางน้อยเขียนจดหมายให้คนเอาไปให้นกที่นอนพักอยู่ที่หอโรงงานจวนจะคลอดเต็มทน นางน้อยเขียนว่าให้อภัยแล้วให้กลับบ้านทั้งผัวทั้งเมีย แม่เตรียมปลูกบ้านให้แล้วจะไม่ด่าไม่ว่าอีกจะให้ผ่าคลอดที่โรงพยาบาลเอกชน นกก็ดีใจมากชวนเต้ยออกไปอยู่บ้านตัว เมื่อนกกลับมาบ้านนางน้อยก็เอาเงินให้สองล้านเพราะแม่จะปลูกบ้านให้นกด้วยนกกับเต้ยก็ดีใจมาก ตอนเช้าเต้ยก็ไม่ได้ไปทำงานนางน้อยก็ถามว่าทำไมไม่ไปทำงานนะเต้ยก็บอกว่าไปทำทำไมเงินทองเราก็มีแล้วเดี๋ยวแม่ก็ปลูกห้องแถวเสร็จฉันก็จะเปิดร้านขายของ นางน้อยก็บอกว่ามึงจะมาเปิดแข่งกับกูหรือไอ้เต้ยฮะ เต้ยก็บอกเปิดแข่งตรงไหนอะแม่มีห้องเช่าเก็บกินตั้งสามสี่สิบห้องยังไม่พออีกเหรอ เลิกขายของไปเหอะเดี๋ยวฉันขายเอง แม่ก็ช่วยเลี้ยงหลานไปสิ นางน้อยก็บอกมึงพูดง่ายนะไอ้เต้ยไอ้เขยระยำเจ้าเต้ยก็บอกว่าหยุดเลยแม่อย่ามาด่ากันนะไม่งั้นฉันจะพานกกลับบ้านนอกมีเงินแล้วไปเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูอยู่บ้านนอกก็สบายแล้วนางน้อยสะอึกเลย พูดไม่ออกต้องจำยอมอ่ากลัวลูกเขยจะเอาลูกสาวเอาหลานไปอยู่ที่อื่น คิดในใจว่าไม่น่าจะรีบให้เงินนกเลย ปรากฏว่านกได้ลูกแฝดเป็นผู้ชายผู้หญิงทุกคนก็ดีใจกันเนื้อเต้น นางน้อยนี่ยิ้มหน้าบานแต่รู้สึกรักหลานที่เป็นผู้ชาย ส่วนหลานผู้หญิงนี่นางน้อยไม่ค่อยถูกชะตาเพราะหน้ามันเหมือนพ่อมัน ส่วนหลานชายเนี่ยหน้าตามาทางนางน้อยกับผัวตัวเองที่ตายไปแล้ว ส่วนเต้ยกับนกก็เห่อลูกสาว นางน้อยก็เลยบอกว่าจะเลี้ยงหลานผู้ชายเองนกก็ไม่ว่าอะไร ถึงเวลานางน้อยก็บอกให้นกให้นมลูกชาย แต่เจ้าเต้ยบอกว่าให้นมลูกทีเดียวสองคนเนี่ยพอดีนมยานน้ำนมก็ยิ่งน้อยอยู่ เงินแม่ก็มีเยอะแยะซื้อนมให้มันกินดิ นางน้อยก็สงสารหลานชายก็ซื้อแต่ของดีๆให้ทองก็ ซื้อให้ใส่ทั้งสองข้อมือเลยทีเดียว นกก็บอกว่าแม่ซื้อให้แต่ไอ้ปังปอนและอีแป้งมันก็หลานเหมือนกันทำไมแม่ไม่ซื้อให้มันมั่งอะ นางน้อยก็บอกว่าไอ้ปังปอนมันหลานกูมันกินนมที่กูซื้อส่วนอีแป้งนะกูไม่ได้เลี้ยงมึงก็ซื้อกันเองนี่ขนาดนมมึงยังไม่ให้มันกินเลย อีกสองเดือนต่อมาบ้านของนกก็เสร็จก็จะทำบุญบ้านกัน เจ้าเต้ยก็โทรเรียกพ่อแม่แล้วก็พี่น้องของตัวทั้งหกคนให้มาร่วมงานจะออกค่ารถให้จะเหมารถมาก็ได้ แล้วก็บอกเพื่อนๆที่โรงงานให้มาร่วมงานในวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยจะจัดโต๊ะจีนสักสามสิบโต๊ะ นางน้อยก็ไม่พอใจบอกมึงจะจัดหาอะไรใหญ่โตขนาดนั้นแค่ทำกับข้าวนิมนต์พระเก้ารูปก็พอ บอกแต่คนที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ญาติตระกูลเดียวกันก็พอ แต่เต้ยบอกว่าจัดงานทั้งทีก็ให้มันดีหน่อยสิแม่จะจัดกระจอกได้ยังไง นกก็บอกใช่ใช่แม่จะมาคัดค้านทำไม ก่อนจะถึงวันงานสองวันญาติที่บ้านนอกของเจ้าเต้ยก็มาถึง ตอนนั้นเต้ยกับนกยังไม่ได้ย้ายขึ้นไปอยู่บ้านใหม่ก็กะว่าจะย้ายเข้าไปนอนวันที่ทำบุญบ้านเลี้ยงพระเสร็จก็จะเข้าไปอยู่ เต้ยก็พาพ่อแม่พี่ชายสามคนพี่สาวอีกสามมีป้ามีลุงอีกสามคน นางน้อยตาค้างเลยถามว่าใครกันน่ะเต้ยก็บอกพ่อแม่ฉันเองแหละแล้วก็พี่ๆส่วนนี้ลุงกับป้า ทุกคนก็ยกมือไหว้นางน้อย นางน้อยก็ว่ามาทำอะไรกันเยอะแยะเต้ยก็บอกอ้าวแม่ทำไมแม่ถามแบบนั้นนะฉันจะทำบุญบ้านทั้งทีก็ต้องเชิญพ่อแม่พี่น้องมาร่วมงานมั่ง อีกอย่างพ่อกับแม่เขาก็อยากจะเห็นหลาน นางน้อยก็เลยพูดไม่ออก พ่อแม่ของเต้ยก็เอาฝ้ายที่เตรียมมาผูกแขนให้หลาน แม่ของเต้ยก็ว่าอีนางลูกสาวนี่มันเหมือนเองนะไอ้เต้ย เออมันน่ารักแท้ๆ แต่เจ้าผู้ชายนี่หน้ามันทื่อๆชอบกลฮะ นางน้อยได้ยินแบบนั้นก็รีบอุ้มหลานชายไปนั่งอีกมุมหนึ่ง ญาติของเต้ยก็บอกว่าโอ้ร้านรวงใหญ่โตนี่ขอเหล้าขอเบียร์กินสักหน่อยนะ เต้ยก็บอกอยากกินอะไรก็หยิบเอาเลยตามสบายน้ำขวดน้ำอัดลมเอ็มร้อยกระทิงแดงเหล้าเบียร์ จะกินยี่ห้ออะไรก็หยิบเอาเลย นางน้อยก็บอกเฮ้ยเฮ้ยนี่มันของสำหรับขายในร้านกูนะเต้ยก็บอกว่าอะไรแม่ โวยวายอะไรนะหัดมีน้ำใจบ้างสิไหนๆก็เป็นดองกันแล้ว พวกญาติของเต้ยก็ไม่มีความเกรงใจเขาหยิบกินกันตามใจชอบ นางน้อยอารมณ์เสียเชียวนั่งกุมขมับ ส่วนนกก็ต้อนรับญาติผัวเต็มที่ เจ้าเต้ยก็ออกไปซื้อหมูซื้อเนื้อมาให้พี่สาวทำลาบก้อยกินกัน ครัวงี้รกเลอะเทอะไปหมดนางน้อยลมจะใส่ ยังดีที่ห้องน้ำนางน้อยมีส่วนตัวในห้องนอนนางน้อยทนดูไม่ได้ลากเปลหลานเข้าห้องไป บ่นว่าร้านกูขาดทุนชิบหายวายวอดนะคราวเนี้ย โดนไอ้พวกสถุนมันแดกแหลกแน่ๆเออลมจะแดกเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นกูจะบ้าตายไอ้เขยระยำเรียกมาแดกกันทั้งโคตรนะไม่รู้ตายอดตายอยากกันมาจากไหน เสียงแม่ในเต้ยตะโกนออกมาจากห้องน้ำบักเต้ยส้วมอีหยังว่านั่งยากเย็นสูงก็สูงกูยกขาเหยียบบ่ได้ เต้ยก็บอกว่าแม่อย่าขึ้นไปเหยียบสินั่งห้อยขาเอา มันเป็นส้วมชักโครกไม่ใช่ส้วมราดน้ำเหมือนกับบ้านเราแม่ทำธุระเสร็จก็มีสายฉีดล้างก้นแล้วแม่ก็กดด้านข้างให้น้ำมันลงโถก็เสร็จ ปรากฏว่าแม่ของเต้ยราดน้ำเลอะเทอะตรงพื้นคงจะมานั่งฉีดน้ำล้างก้นกับพื้นแน่ๆเพราะกดชักโครกไม่เป็น นกก็เลยบอกให้เต้ยไปจัดการแล้วก็สอนพวกที่มีอายุว่าใช้ยังไงด้วย เสียงคุยกันเอะอะโวยวายนกก็เอาลูกเข้าห้องเหมือนกัน พอตกค่ำไอ้ที่เมาก็เมาไอ้ที่ไม่เมาก็กินกันไม่มีระเบียบแบบแผนอะไรป้ากับแม่เต้ยก็เคี้ยวหมากกันปากเปรอะ เต้ยหากระป๋องมาให้บ้วนน้ำหมากแล้วก็เอาหมอนในตู้ที่นางน้อยไว้รับแขก แล้วก็เอาเผื่อลูกชายมาค้างแต่ว่าเต้ยเอามาแจกญาติหนุนกันคนละใบ เอาพัดลมมาเป่าสามตัว เต้ยก็บอกว่าแม่เสียดายห้องฉันมันแคบไม่งั้นจะให้นอนห้องแอร์กันนะ พ่อของเต้ยก็บอกแหมมึงคือวาสนาดีแท้บักเต้ย แล้วทุกคนก็พากันหัวเราะเสียงดัง นางน้อยในใจก็เดือดปุดปุดแต่พูดอะไรไม่ได้พอตกดึกหิวเดินเข้าครัวจะเจียวไข่กินก็แทบหงายท้องถ้วยชามวางกองเต็มไปหมดเศษผักนี่กระจายเละเทะตามพื้น เอ๊นี่มันอะไรกันนี่นางน้อยถึงก็หายหิวแล้วเดินไปกินนมถั่วเหลืองกล่องหนึ่งก็เข้าห้องนางน้อยก็ถอนใจอย่างระอาเออนี่ถ้าอยู่เป็นเดือนนี่หนอนขึ้นบ้านกูแน่ๆเลย เช้ามืดนางน้อยก็ออกไปซื้อโจ๊กซื้อข้าวกะเพรามาตุนไว้ไม่อยากออกไปเจอใครมันขวางหูขวางตา พอเลี้ยงพระเสร็จเต้ยก็ขอแรงญาติญาติของเต้ยนี่ขนข้าวของเข้าบ้านใหม่ แม่เต้ยก็บ่นบอกกินข้าววันนี้ไม่อร่อยมันเลี่ยนไปหมด เต้ยก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปกินอาหารที่ร้านลาบส้มตำใครอยากจะกินอะไรก็สั่งเลย แล้วก็คืนนี้ก็มานอนแอร์บ้านฉันสักคืนเช้ามืดค่อยพากันกลับ ทางด้านนางน้อยนี่โมโหหนักต้องจ้างคนมาทำความสะอาดครัวและห้องน้ำลูกชายมาร่วมงานสองสามชั่วโมงก็กลับไป นางน้อยก็อดด่าไม่ได้ไอ้พวกจังไรนี่แดกเบียร์กูซะหลายลังเลย วันเวลาผ่านไปจนหลานทั้งสองเริ่มโตเป็นวัยรุ่น ปังปอนหลานชายในมีนิสัยเรียบร้อยรักยาย ส่วนแป้งหลานสาวมีนิสัยเอาแต่ใจ เพราะนกกับเต้ยเนี่ยตามใจ เต้ยยึดร้านขายของจากนางน้อยมาขายแทนนกก็ช่วยขายเต้ยก็คอยรับส่งลูกทั้งสอง ชีวิตก็เหมือนจะมีความสุขแม้ว่าแป้งจะไม่ค่อยถูกกับยายก็ตาม เต้ยแต่งตัวหล่อทุกวันก็ได้รู้จักกับแม่ค้าชาไข่มุกหน้าโรงเรียนก็เกิดชอบพอกันขึ้น หล่อนเป็นม่าย คราวนี้เต้ยก็นัดแนะไปหาความสุขกันในวันหยุด ส่วนนกนี่เห็นเต้ยออกจากบ้านบ่อยในวันหยุดหายไปทีนึงก็หลายชั่วโมงนกก็ต่อว่า เต้ยก็บอกว่าจะไปหาที่ขายของใหม่จะลงทุนขายอาหารทะเลมันรวยเร็วอย่าบ่นได้ไหม นกก็ว่าวันหยุดก็น่าจะอยู่บ้านช่วยกันขายของวันธรรมดาค่อยไปไม่ได้เหรอ เต้ยก็บอกว่าของพวกนี้มันต้องไปวันหยุดถึงจะรู้ว่าที่ไหนขายดีถ้าวันธรรมดาคนมันน้อย แล้วอีกอย่างลูกก็มีทั้งสองคนก็เรียกมันช่วยหยิบช่วยจับบางทีแม่ก็อยู่ยังแข็งแรงทำไมจะต้องมาคอยแต่ฉันคนเดียว ถ้าได้ร้านนะก็ต้องแยกกันขายฉันก็ต้องไปขายกับลูกจ้าง เราจะต้องร่ำรวยกว่านี้นกก็เลยเงียบ สักพักก็มีเสียงแป้งโวยวายยายทำไมชอบทำแต่หมูพะโล้อ่ะ หนูกินไม่ลงอ่ะทำไมไม่ทำผัดผักมั่งอ่ะคะน้าหมูกรอบอย่างเงี้ย แต่ละวันนะเปิดหม้อมามีแต่แกงส้มต้มพะโล้ต้มขาหมูน่าเบื่อ นางน้อยก็บอกเอ็งเบื่อก็ไปสั่งกินที่ร้านดิหรือไม่ก็ให้แม่เอ็งทำให้กิน ไอ้ปังปอนหลานกูมันชอบกูก็ทำบ่อยหน่อยไม่เห็นมันจะบ่นว่าอะไร มันว่านอนสอนง่ายกินง่าย ฮะ อ้าวแล้วหนูไม่ใช่หลานยายเหรอนางน้อยสะบัดหน้าก็แล้วแต่เอ็งจะคิดสิอ๋อนี่ยายพูดแบบนี้เหรองั้นหนูก็จะไม่คิดว่าเป็นยายต่อไปละ นี่จะเรียกว่าอีแก่อีน้อย นางน้อยได้ยินก็ตกใจนี่อีเด็กเปรตเรียกกูแบบนี้เหรอ อีนกมึงฟังลูกมึงมันเรียกกูอีน้อย นกก็บอกว่าผิดที่แม่แหละ แสดงอาการลำเอียงจนออกนอกหน้าแล้วจะให้เด็กมันเคารพได้ยังไงอ่ะ นางน้อยก็บอกว่าอีแป้ง มึงเดินกลับบ้านมึงไปเลยอย่ามาลอยหน้าอยู่ในร้านกูกลับมาจากโรงเรียนก็ไม่ต้องมาแดกข้าวหรือว่ามาทำอะไรที่นี่ออกไป แป้งก็บอกว่ากูไปอยู่แล้วล่ะ ร้านนี้พ่อแม่กูขายของกูจะกินอะไรก็ได้ เชิญรักไอ้ปังปอนไปเถอะไอ้ขี้ประจบมันน่ะ นางน้อยก็โมโหเรียกหลานชายปังปอนเอ้ยไปร้านมอไซค์กับยายไปเดี๋ยวยายจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้อยากได้แบบไหนเลือกเอาเลย ปังปอนก็บอกจริงเหรอยายเสร็จแล้วก็เข้ามาหอมแก้มยายอย่างรักใคร่ นกได้ยินก็บอกแม่ลูกฉันอยู่แค่มสามซื้อรถให้มันเกิดมันรถคว่ำแล้วแม่จะว่าไง นางน้อยก็บอกว่ากูให้มันขับอยู่แถวนี้ไม่ได้ให้มันออกถนนใหญ่หลานกูมันอยากได้กูก็จะซื้อให้ เต้ยก็บอกว่าเออเอาใจกันเข้าไปแล้วอีกหน่อยก็เสียคน นางน้อยก็บอกว่าจะเสียคนยังไงมันก็คงไม่ด่ากูแบบอีแป้งคนโปรดของพวกมึงหรอก ดูสิให้ลูกแต่งตัวนุ่งสั้นขนาดนั้น อีกหน่อยมันก็ร้อยรอบเอวแน่ๆนกก็บอกพอทีเถอะแม่ทำไมจะต้องไปว่าหลานขนาดนั้น แป้งก็บอกว่าช่างเถอะยาย ถ้ามีร้อยรอบเอวหนูจะแบ่งให้ยายสักอันจะได้ไม่อิจฉาหนู นางน้อยได้ยินก็สั่นเลยทีนี้ อีเด็กเปรตในอีนรกลูกแม่ไม่สั่งสอน กูจะเอามีดฟันปากมึงปังปอนก็ดึงมือยายบอกเราไปกันเถอะยายแป้งก็หัวเราะเป็นไงล่ะโดนคำนี้เข้าถึงกันหน้าสั่นทั้งที่ยังไม่โดนตบเลย คนที่มาซื้อของเขาได้ยินก็ถึงกับขนลุกขนพอง ได้ยินหลานด่ายาย ทั้งที่ไอ้ที่ที่ซุกหัวอยู่ทุกวันเนี่ยอยู่อย่างสุขสบายก็สมบัติยายทั้งนั้น คืนหนึ่งนกก็ทะเลาะกับเต้ยอย่างรุนแรงเพราะว่ามีคนโทรไลน์เข้ามาได้ยินแว่วๆว่าเป็นผู้หญิงโทรมาสี่ทุ่ม เต้ยก็รีบลุกมาคุยข้างนอกนกก็โวยวาย แต่เต้ยบอกว่าเจ๊เจ้าของแผงก็โทรมา นกก็ขอดูหน้าไลน์แต่เต้ยไม่ยอมส่วนแป้งที่อยู่บ้านเดียวกับพ่อแม่ได้ยินก็เดินออกมาจากห้อง ดึงมือถือจากมือพ่อโดยที่เต้ยไม่ทันระวังแป้งดูก็เห็นว่า คนที่โทรมาก็คือแม่ค้าชาไข่มุกหน้าโรงเรียน แป้งก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกแม่คนแก่ แล้วแป้งก็ลบไลน์ทิ้ง เต้ยก็ยิ้มออกแล้วนกก็เลยเงียบ เต้ยปิดมือถือแล้วเดินเข้าห้อง แป้งก็ดึงมือแม่แล้วก็แอบบอกว่าพ่อคุยกับแม่ค้าชาไข่มุก ให้แม่ไปแอบดูพรุ่งนี้นะตอนใกล้เลิกเรียนตบมันเลยแม่ แต่ว่าตอนเนี้ยแม่ต้องเฉยไว้ก่อน นกนอนไม่หลับจนเช้าก็รีบออกจากบ้าน เต้ยก็คิดว่าจะไปเปิดร้านที่บ้านแม่ยายตามปกติ ปังปอนก็แต่งตัวมารอพ่อไปส่งพร้อมแป้ง เมื่อส่งลูกเสร็จเต้ยก็ช่วยเมียน้อยจัดร้าน ส่วนนกมาโดยไม่รู้ตัวตรงเข้ากระชากผมแม่ค้าแล้วตบไม่นับแล้วก็เอาข้าวของฟาดลงพื้นแตกกระจาย มีพ่อค้าแม่ค้าขนมโตเกียวกับลูกชิ้นทอดเห็นแต่ไม่มีใครห้ามเพราะหมั่นไส้คนที่แย่งผัวเขา แต่ก็มีอาจารย์ที่สอนอยู่ที่นั่นโทรแล้วก็แจ้งตำรวจที่อยู่ไม่ห่างจากโรงเรียน ทั้งคู่ตบตีกันเต้ยก็พยายามแยกแต่ว่าทั้งคู่ไม่ยอมเลิกจนตำรวจมา แม่ค้าก็เรียกค่าของที่เสียหาย ตำรวจก็ปรับที่ทะเลาะวิวาทกันทั้งคู่แล้วก็นกก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้เมียน้อย ส่วนเรื่องผัวให้ไปเคลียร์กันเอง เต้ยหนีกลับมาบ้านก่อนนกกลับมาหน้าตาเยินเหมือนไก่ชนที่ตีกันเอาเป็นเอาตายก็เปิดฉากด่าเต้ยเสียงดังอย่างไม่อายใคร นางน้อยต้องหันมาห้าม พอรู้ว่าเต้ยมีเมียน้อยคราวนี้นางน้อยก็เปิดฉากด่าเองแหมไอ้ชาติหมา มาแต่ตัวสุขสบายอยู่บนสมบัติของกูแล้วยังไม่เจียมตัวเจียมใจนอกใจลูกกูอีกอีนกมึงเลิกไปเลยไม่มีผัวก็อยู่ได้หรือว่ามึงจะมีผัวใหม่กูก็ไม่ว่า เต้ยก็เถียง หยุดเลยแม่เก็บปากไว้กินน้ำพริกเถอะเรื่องผัวเมียเขาเคลียร์กันเองกลับบ้านไปนางน้อยโกรธจัด โทรหาลูกชายให้มาเย็นนี้เลย ไอ้ลูกเขยมันเลวระยำไม่เคยเกรงใจแม่ทุกวันนี้มันเหมือนมีไฟอยู่ในบ้าน หลานสาวก็เลวด่ายายแม่มันก็ไม่เคยสั่งสอนลูก ปรากฏว่าพี่ชายก็ขับรถมาในวันนั้น ก็สั่งสอนนกกับเต้ยว่าแม่น่ะเป็นผู้มีพระคุณสูงสุดแล้วทำไมปล่อยให้ลูกไปด่าไปว่ายาย แล้วเต้ยน่ะมาจากไหนลืมกำพืชแล้วเหรอ ที่สุขสบายงานการไม่ทำมีรถเก๋งขี่ก็เงินแม่ทั้งนั้น ลูกที่เนรคุณพ่อแม่น่ะท่านมีสิทธิ์เรียกมรดกคืนได้นะถ้าทำไม่ดีกับแม่ นกจะฟ้องร้องเอาอะไรไม่ได้เลยเต้ยก็เหมือนกันให้เลือกเอาว่าจะอยู่กับนกหรือจะไปอยู่กับคนใหม่ บ้านเนี่ยจะทำให้เป็นสวรรค์ก็เป็นได้จะทำให้เป็นนรกก็เป็นได้ มันอยู่ที่ตัวของเราแป้งมากราบขอโทษยายซะ ด่าว่ายายนะมันบาปนะกินข้าวยายอยู่ทุกวันนะทำแบบนี้ไม่เจริญหรอกส่วนปังปอนนะมันเป็นเด็กดีไม่ใช่เพราะอยากประจบยายแต่มันอยู่ที่สันดานและการสั่งสอน ไม่ว่าลูกจะเหมือนใครคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องรักลูกให้เท่ากันไม่ใช่สอนให้ลูกแตกแยกแบ่งพรรคแบ่งพวกมันไม่ถูกต้อง แม่ก็เหมือนกันนะรักหลานให้เท่ากันหน่อยพูดกับแป้งมันดีๆเหมือนกับพูดกับปังปอนมั่งทุกอย่างมันก็จะดีเอง นางน้อยก็บอกอ้าวนี่กูก็ผิดด้วยเหรอ นกนั้นกลัวแล้วก็เกรงใจพี่ชายอยู่แล้วก็กล่าวขอโทษและจะปรับปรุงตัวใหม่ จะสอนลูกใหม่ เต้ยก็บอกว่าจะไม่ทำให้บ้านมันเป็นนรกอีกแล้วแล้วก็กราบขอโทษแม่ยาย นับแต่นั้นบ้านนี้ก็สงบลงมากไม่มีเสียงทะเลาะกัน นางน้อยก็เลิกลำเอียงทำกับข้าวก็จะทำของที่แป้งหลานสาวชอบด้วย ก็อยู่เป็นสุขมาจนทุกวันนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับคนที่เล่าเรื่องนี้เขาอยู่ข้างบ้านนี้แหละ จึงได้ยินได้ฟังเรื่องทั้งหมดมาโดยตลอดครับ ในตำบลหนึ่งที่ยังห่างไกลความเจริญของภาคอีสาน ยังมีหลายครอบครัวที่ประสบปัญหายากจน เช่นที่บ้านของนางชื่นแล้วก็นายโหนก ครอบครัวนี้มีลูกเล็กๆอยู่สองคนตัวนายโหนกมีอาชีพทำไร่มัน แต่ละปีก็มีรายได้ไม่มากเพราะว่าเนื้อที่มันน้อยแต่ก็พอจะซื้อข้าวปลาอาหารไปปีๆช่วงที่รอมันออกหัวยังขายไม่ได้ก็แสนจะแร้นแค้น เงินทองจะไปซื้ออะไรนอกจากข้าวนี่ไม่ได้ ต่อมาไม่นานนายโหนกได้ซื้อลูกไก่จากเพื่อนบ้านมาสิบตัว เป็นตัวผู้สามตัวเป็นพ่อพันธุ์ พอไก่เริ่มโตออกไข่ได้ก็ดีหน่อยมีไข่กิน ก็ขยายพันธุ์ได้อีกหลายตัว พอรุ่นใหม่โตรุ่นเก่าก็ถูกเชือดไปทำกับข้าวกินได้กินไก่มื้อไหนมื้อนั้นก็แสนที่จะอร่อยโดยเฉพาะเด็กๆก็มีความสุขกันมาก ต่อมาข้างบ้านเขามีงานแต่งก็มีการล้มวัว แต่คนที่เคยเป็นมือสังหารเกิดล้มป่วยตายไปหลายเดือนก็คิดกันว่าจะเอามือสังหารที่ไหนใครจะใจกล้าบ้างมีแต่คนบอกว่าเป็นลูกมือได้ช่วยแล่ได้แต่ว่าไม่มีใครกล้าลงมือ นายโหนกก็เสนอตัวที่จะเป็นคนสังหารวัวเพราะว่าเคยดูตัวอย่างฆ่าวัวมาหลายครั้งแล้ว ก็ขอแค่เนื้อวัวไปให้ลูกเมียสักสองสามกิโลก็พอ เจ้าภาพก็บอกว่าได้เลยเอามากกว่านั้นก็ได้ นับตั้งแต่นั้นมานายโหนกก็เป็นมือสังหารเรื่อยมาทุกงานในหมู่บ้าน ซึ่งนางชื่นก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วย การที่ได้เนื้อตอบแทนเพียงไม่กี่โล มันไม่คุ้มกับที่ทำบาป แต่นายโหนกก็บอกอย่าคิดมากเลยเรามันจนอย่างน้อยๆนอกจากทำลาบก้อย ก็ยังได้ทำเนื้อเค็มไว้กินได้อีกหลายวันลูกๆก็ได้กินกันอิ่ม แถมตัวนายโหนกก็ยังได้กินเนื้อสดๆจนอิ่มตอนชำแหละเนื้อวัวเนื้อควายหรือว่าเนื้อหมู ทุกคนก็อยู่กันอย่างปกติสุขเรื่อยมา จนลูกชายคนโตอายุสิบห้าลูกสาวคนเล็กอายุสิบสอง วันนั้นลูกชายไปช่วยผู้เป็นพ่อปลูกมันแต่ว่าอากาศร้อนมากในวันนั้น ลูกชายก็เลยขอตัวกลับไปพักที่บ้านก่อนเพราะรู้สึกไม่ค่อยสบาย ระหว่างทางที่เดินกลับบ้านก็มีวัวของชาวบ้านหลุดมาท่าทางมันดูดุร้าย ก็ตรงเข้ามาวิ่งไล่ลูกชายในโหนก ตัวลูกชายก็ร้องลั่นชาวบ้านออกมาดูก็ช่วยกันต้อน แต่มันก็ยังแสดงอาการดุร้ายเหมือนกับวัวบ้า ชาวบ้านก็ตะโกนบอกเด็กชายโหนกให้ถอดเสื้อสีแดงออกเสียบางทีมันอาจจะไม่ชอบสีเสื้อ แต่เด็กชายโหนกก็ไม่มีโอกาสได้ถอดเพราะต้องวิ่งหนีอย่างเดียว เจ้าของวัวมาเรียกวัวมันก็ไม่สนใจ เด็กชายจะหาที่หลบมุมก็ไม่มีช่วงนี้นาก็โล่งเพิ่งจะเก็บเกี่ยวไร่วิ่งจนหมดแรงหกล้มวัวก็เข้าขวิด พอลุกได้มันก็ขวิดซ้ำจนร่างกระเด็นไปกระเด็นมาจนน่วมขาดใจตายต่อหน้าต่อตาของชาวบ้าน ตาแหวงเพื่อนบ้านวิ่งไปบอกนายโหนกแล้วก็นางชื่นที่ปลูกมันอยู่ ทั้งคู่วิ่งมาดูลูกก็พบว่าลูกตายแล้วทั้งเนื้อทั้งตัวกระดูกหักเลือดออกตามลำตัวหลายแห่ง ทั้งคู่กอดลูกร้องไห้ไถ่ถามก็ได้ความว่าอยู่ๆวัวมันก็คลั่งตอนที่เจ้าของต้อนไปกินหญ้า มันวิ่งเตลิดออกจากฝูงที่มีอยู่ห้าตัวเจ้าของก็ยินดีรับผิดแต่นายโหนกก็ไม่เอาความ แต่จะขอฆ่าวัวทิ้งให้สมแค้นเพราะมันคงจะบ้า เจ้าของก็ขอร้องว่าอย่าทำมันเลยนายโหนกก็บอกว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต ฉันไม่เอาความก็นับว่าบุญแล้วนะแค่ช่วยกันจัดงานศพก็พอ สรุปนายโหนกก็ฆ่าวัวตัวนั้นด้วยความเครียดแค้นเอามีดเหรียญด้ามยาวฟันข้อขาพอล้มก็เชือดคอ แต่ก็ไม่มีใครเอาเนื้อไปเป็นอาหารเพราะไม่มั่นใจว่ามันบ้าหรือเปล่ากลัวติดเชื้อวัวบ้า งานศพผ่านไปด้วยความเศร้าโศกนางชื่นก็ว่าคงจะเป็นเวรกรรม ที่ฆ่าวัวมามากกรรมมันถึงตกที่ลูกเรา ตอนนี้ก็มีแต่อีล่าคนเดียวฉันจะไม่ยอมให้มันคลาดสายตาไปไหนคนเดียว นายโหนกก็ร้องไห้ซื้อเหล้าขาวมาดื่มกูมีลูกชายคนเดียวหวังจะได้บวชเกาะชายผ้าเหลือง ก็มาถูกไอ้วัวจังไรมันขวิดตาย ต่อไปนี่บ้านใครให้ล้มวัวกูจะฆ่ามันอย่างทารุณที่สุด นางชื่นก็บอกว่าเลิกเถอะพี่ อย่าไปฆ่าอย่าไปเป็นมือสังหารอีกเลยอย่าสร้างบาปสร้างกรรมอีกเลยต่อไปนี้ฉันก็คงกินเนื้อวัวไม่ลงแล้วละนายโหนกเสียใจหนักกินแต่เหล้าไม่ออกไปทำไร่ มีแต่เมียไปทำคนเดียว ชาวบ้านกับเจ้าของวัวก็สงสารก็ไปช่วยปลูกมันจนเสร็จ อีกไม่กี่วันนายโหนกก็ป่วยหนักจะพาไปโรงหมอก็ไกลมากก็ซื้อยาแก้ไข้พวกทำใจกินไปตามประสา นายโหนกนี่กล่าวอาฆาตวัวอยู่ทุกวัน จนเย็นวันหนึ่งนายโหนกอาการหนักชาวบ้านก็ไปตามพ่อแม่พี่น้องทั้งของนายโหนกและก็ของนางชื่นมาเฝ้าไข้ พี่ชายนายโหนกมาตอนค่ำเอาวัวเทียมเกวียนมาตั้งใจจะเอานายโหนกไปหาหมอในเมืองตอนรุ่งเช้า คืนนั้นคนเต็มบ้านนายโหนกฉีกเสื้อผ้าตัวเองคลานสี่ขาเอาหัวชนทางขวา บอกมามามึงกับกูมาสู้กันมึงต้องตาย นายโหนกหลอนว่าตัวเองกำลังขวิดอยู่กับวัว หลายคนช่วยกันจับไว้นายโหนกก็ดิ้นรนจนหมดแรง พ่อแม่เข้ามาปลอบบอกให้นึกถึงคุณพระคุณเจ้าสงบสติอารมณ์ซะ นายโหนกหายใจกระตุกปากก็พร่ำรำพันว่ามึงฆ่าลูกกูมึงฆ่าลูกกู เสียงแหบเสียงแห้งยังไม่ทันเช้านายโหนกก็สิ้นใจ สร้างความโศกเศร้าให้กับทุกคนเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณทวีเล่าให้ฟังครับว่ามันเป็นเรื่องของลุงของแก ตอนนั้นแกยังเด็กแต่ก็จำเหตุการณ์นั้นได้ดี ว่าลุงเคยเป็นมือสังหารแล้วก็ลูกลุงเนี่ยถูกวัวขวิดตาย แล้วตัวลุงก็ป่วยตายในเวลาไล่เลี่ยกันครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ